เรียนท่านวิทยากร พี่เลี้ยงและทีมงาน แกนนำเยาวชน นักถักทอชุมชนรุ่นที่ 1 กับผม นายอดิพัฒน์เกศใสชื่อเล่นชื่อบูมครับ
ผมนายมนตรีแม่นหมาย ชื่อเล่นชื่อมนครับ
ดิฉันนางสาวจิรชยาสำคัญยิ่งชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ
โครงงานเยาวชนหนองยอนะครับ ชื่อโครงงานของผมนะครับ ปั้นดินเป็นดาวนะครับ เป้าหมายของโครงงานนะครับ เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และเป็นสมาชิกในกลุ่มเพิ่มขึ้น อย่างน้อยหมู่บ้านละ3คน เด็กกล้าแสดงออกและรู้จักตัวเองอย่างน้อยหมู่บ้านละ3คนครับ ตัวชี้วัดนะครับ จำนวนผู้ที่เข้าร่วมนะครับ ดูจากการลงทะเบียน 73 คนครับ การบันทึกความดีดูจากสมุดบันทึกความดีครับ และสามารถนำเสนอผลงานและแสดงความคิดเห็นครับ กำหนดการจัดกิจกรรมนะครับ กิจกรรมโครงการของเรานะครับ วันที่ 2 กรกฎาคมครับ นี่คือกำหนดการนะครับ ของวันที่ 2 คือเราจะเริ่มกิจกรรมคือหนอนอพยพ กิจกรรมผ่านประสบการณ์นะครับ แล้วก็ทุกกิจกรรมเราจะมีการถอดบทเรียน แล้วก็มาช่วงตอนบ่ายนะครับ จะเป็นกิจกรรมเป็ดเจ้าปัญหาครับ แล้วก็ถอดบทเรียนมาต่อครับ แล้วก็ส่วนเป็นตอนเย็นก็ดูหนัง Freedom Writer ครับ กำหนดการวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ เราก็จะมาดูหนัง Freedom Writer ต่อเพราะว่าเวลาตอนช่วงกลางคืนไม่พอครับ แล้วก็ดูหนังไม่จบเราก็มาดูตอนเช้าต่อ พอดูเสร็จแล้วก็เราก็มาถอดบทเรียน หนัง Freedom Writer ครับ แล้วก็กิจกรรมต่อไปเป็นตอนบ่าย จะเป็นกิจกรรมวิเคราะห์ตนเอง ข้อดีข้อเสีย แล้วก็อนาคตของตัวเองนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะเป็นพิธีเทียน ครับ วันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ จะเป็นช่วงเช้าจะเป็นกิจกรรมปิดตาพาเดิน พอเสร็จแล้วเราก็จะมาถอดบทเรียน ทุกๆกิจกรรมนะครับ เราจะใช้เวลาในการถอดบทเรียน 30 นาทีนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายของวันที่ 4 คือเราก็จะมีการคัดเลือกแกนนำแล้วก็วางแผนกิจกรรมนำเสนอโครงงานต่อไปครับ
ผลที่เกิดขึ้นนะครับ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องนะครับ มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ แล้วก็ได้แกนนำเยาวชนรุ่น 2 และรุ่น 3 ครับ ผลที่เกิดขึ้นกับตนเองนะครับ มีพลังในการทำงานเพิ่มขึ้น มีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้น มีความสามัคคีในหมู่คณะ แล้วก็ได้ฝึกฝนและก็ฝึกฝืนตนเองครับ ได้รู้จักการแบ่งเวลาในการทำงาน มีทักษะในการแก้ปัญหา แล้วก็ทักษะการเป็นกระบวนกรมากขึ้นครับ
ปัญหาและอุปสรรคที่เราได้พบเจอนะคะ ระยะเวลาการดำเนินงานไม่เพียงพอ ยังขาดประสบการณ์ในการเป็นกระบวนการกลุ่มเป้าหมายเยอะ ความคุ้นเคยทำให้น้องๆไม่ค่อยเชื่อฟัง แนวทางการแก้ไขนะคะ คือจัดตารางในการทำกิจกรรมให้เหมาะสมในแต่ละกิจกรรม หาประสบการณ์เข้าร่วมอบรม เพื่อพัฒนาตนเองกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราจะทำนะคะ วางกฎและกติกาในการเข้าร่วมกิจกรรม
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประมวลภาพกิจกรรมที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ
แผ่นดินนี้ไม่เคยเหงา ยิ้มของเด็กน้อยเอ๋ยหนุ่มสาวเอ๋ยผู้เฒ่าเอ๋ยเบิกบานใจ อุ่นไอดินโอบกายให้รักเอื้ออาทรมีน้ำใจดังน้ำใสไม่เคยขุ่น ภูมิปัญญาดังคุณค่า ของพืชพันธุ์แต่งแต้มสีสันชีวิตให้งามแผ่นดินนี้ของเราเท่ากันทั้งฟ้านั้นและพื้นน้ำของฉันนั้นอยู่บนดินทำกินพอมี คือตำนานสืบสานของชุมชนคือรอยยิ้ม ของแผ่นดิน ชีวิตให้งามแผ่นดินนี้ของเราเท่ากันทั้งฟ้านั้นและพื้นน้ำของฉันนั้นอยู่บนดินทำกินพอมี คือตำนานสืบสานของชุมชนคือรอยยิ้ม ของแผ่นดิน คือรอยยิ้ม ของแผ่นดิน
สำหรับภาพประมวลผลก็จบแล้วนะครับ ท่านใดหรือคนไหนมีข้อสอบถามเพิ่มเติมหรือคำติชมก็เชิญเลยนะครับ
งั้นพี่ถาม ดีกว่าว่าตอนนี้เรามีแกนนำกี่คนแล้วเราปั้นดินให้เป็นดาวได้กี่คนแล้วเอ่ย
มีนะครับก็จะมีช่วงรุ่น 2 มีประมาณ 15 คนนะครับ แล้วก็รุ่นน้องอีกเป็นช่วงม.1 ครับก็ประมาณ 12-13 คนครับ
แล้วพอได้15คน12คนแล้วเราไปทำกิจกรรมอะไรกันต่ออะครับ
เราก็ให้แต่ละกลุ่มรุ่น 1 รุ่น 2 วางกิจกรรมว่าเขาอยากทำอะไรครับ
อืม แล้วเราก็เป็นเหมือนอำนวยการสนับสนุน
ครับ
ใช่ไหมครับแล้ว ตอนนี้ ทำมานานหรือยังเอ่ยปั้นดินให้เป็นดาวเนี่ยปั้นดินเป็นดาว
โครงการนี้ทำได้ประมาณ 1 เดือนแล้วครับ
ก็มีรุ่น2แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคิดว่าจะทำต่อไปอีกนานแค่ไหนครับ
ก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีโครงการใหม่มาเสริมด้วยครับ
โอเคครับเพื่อนๆมีคำถามไหมครับ มี
กระแสในการปั้นดินเป็นดาว กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อต้องถามตรงนี้ครับอาจารย์ม.4
ค่ะ กระแสตอบรับจากส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นกระแสที่บอกว่าไม่อยากให้กิจกรรมนี้ปิดลงไปเลยสำหรับการเข้าค่าย 3 วันนี้ค่ะ
แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องๆเขางงไหมคะว่าทำไมต้องมาปั้นดินเป็นดาวแล้วจะปั้นชั้นไปทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า รุ่นพวกผมจะเป็นรุ่น ที่แบบแข็งแรง สุดยอดเข้มแข็งครับเข้มแข็งแล้วสมมติว่าถ้ารุ่นพวกผมจบไปนี้จะไม่มีรุ่นอื่นมาต่อผมก็เลยต้องปั้นรุ่นม.1
เข้มแข็ง
กับม.4 เพื่อที่จะมาสานต่อโครงการพวกผมต่อครับ
ก็คือเป็นโครงการแล้วก็ทำโครงการต่อในโรงเรียนอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับแล้วก็แต่ละรุ่นจะมีโครงงานของตัวเองอยู่แล้วครับ
อืม แล้วเรามีวิธีการในการไปสร้างแรงจูงใจให้ น้องๆเพื่อนๆเขารู้สึกอยากเป็นดาวยังไงบ้างเอ่ย
เราต้องพาน้องทำกิจกรรมเพื่อละลายพฤติกรรมของเขาก่อนแล้วก็เราค่อยไปเจาะในที่จิตใจของเขาว่า เขาต้องการอะไรในจิตใจของเขาแล้วเราค่อยมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เสริมสร้าง เป็นแรงผลักดันให้เขาครับสู้ต่อไปครับ
แต่ว่าเวลาที่เรามาเข้าค่ายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้เป็นแกนนำใช่ไหมเอ่ยหรือว่าทุกคนที่เข้าค่ายได้เป็นแกนนำหมด
ก็มันเลือกรุ่นไว้แล้วครับ
อืม
พวกผมเป็นรุ่นหนึ่งแล้วก็อีกสองรุ่นก็ถ้าพวกผมรุ่นจบไปก็รุ่นนั้นก็จะมาต่อเลยครับจะไม่ได้มีเลือกคัดใหม่ไปครับ
อ่า ก็คือเลือกมาแล้วแล้วก็ค่อยไปจัดเป็นค่ายขึ้นมา
ใช่ครับ
อืมโอเคครับ
จากผู้เข้าร่วม 73 คนที่พี่ว่า เป็นดาวกี่คนแล้วเอาอะไรมาวัดว่าคนคนนั้นเป็นดาวคะ
ตัวชี้วัดนะครับคือเราจะดูจากการบันทึกความดีก็คือสมุดความดีครับตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาบันทึกหรือยังเพราะว่ากิจกรรมเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันแล้วก็เราจะดูจากคือ เราให้สมุดบันทึกความดีเข้าไปแล้วก็ส่งมากับคุณครูหนูคล้าย ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครส่งเพราะว่าเพิ่งจบค่ายไปอย่างเงี้ยครับเพราะว่ายังไม่มีใคร ที่จะบันทึกเลยครับแต่เราก็จะพยายามสำรวจบ่อยๆทุกครั้งครับ
สรุปว่าที่มาเข้าค่ายเนี่ยเราก็คือชวนมาทำกิจกรรมและเพื่อที่จะให้เขาได้กลับไปทำบันทึกความดีแล้วก็ ค่อยคัดเลือกอีกทีหนึ่งว่าใครจะเป็นดาวหรือเปล่าเอ่ยพี่เข้าใจถูกไหม
เข้าใจถูกครับคือแต่ตอนนี้คือคัดเลือกไว้แล้วครับว่าใครเป็นอะไรยังไงทำหน้าที่ยังไงครับ
อ่าโอเคครับ มีคำถามอีกไหมเอ่ย ถ้าไม่มีขอเสียงปรบมือให้กับ ทีมนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ